ดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะนี่ ฮีโร่ของเรามาแล้ว นี่บอกตัวปัญหา <laughs> เพิ่นอยากลองเล่นดันลอตเตอรี่ไหม เป็นไดมึง ปาดเบิ่งอันรถขั้นมาดึงกับรถขั้นจม
โอ้ยกระแทกคือว่ากำลังว่าสิแล่นมาทางนี้ไป
<laughs> เสียงหัว
โอ้ยมองรถไถหน่อยติดซื่อๆดอกมึงนี่
เสียงหัวคือ
เป็นน้ำเป็นน้ำสร้างเหี่ยวเหรอผมมาซอย
สร้างเยอะอยู่สาย
เอาไปลงให้น้ำเลยเดี๋ยววันนี้
พูดไปลงข้างหลังเลย
เฮ้ย
ไม่ยานเนาะไม่ยาน
เอาผู้ใดละมา
ต้องเบียร์
โมสูมาเห็นโซตกน้ำทางบ่
ดี
กูว่าข้าเจ้าข้าเจ้าโง่โซก็บ่ได้เอาขึ้นรถ กูก็ว่าโอ้ยโซตกหายมันจะหายจังได้ถึงเอาขึ้นรถกูอะ
เนี่ยในรอบเดียวเนี่ย
อืมมาปิดกระแทกซื่อๆดอกนั่นกระแทกกระแทก
โอ้ ย เฮ้ย
บ่ อันนี้นี่โซ่สองร้อยเขาจอดเด้อ
เสียงยังวะ
ว่างอยู่บ้านอยู่
ฮะ
ฮะ
เสียงยัง
โอ้เขาไถนะ
เห็นไหมนี่ กระสุน
สลิงมันมาโคตรเกิน
ดึงพญามิตรอยู่หน้าพญาจุย
เดี๋ยวเจ๊จ๋ามาเดี๋ยวเจ๊จ๋ามา
ตัวตุกข้าง เหลือแต่จ้องห้อยเลยจ้าเอ้ย
สามสิบมาโหดนะ
เอาเอาโซ่ลงแม่
โซก็โซโซ
เอาดึงลง
เวลานั้นแล้วว่าเอาโซ่มาส่งเฮ้ย
ทิ้งทิ้งไว้
เอาเห็นได้สนิทเนาะ
ว่าสิลงมาปิดกระแทกซื้อบ่ว่าสิปั่นทำทั้งโคกนี่
นั่นนะ ก็เลยอยากลองมึงเลยเนาะ
<laughs>
เขาจะไปปั่นข้างล่างพุ่นไปเสามาแล้วรอบนึงมาไถไถบ่ได้กลับไปขึ้น
อยากลองของอยากลองของ
เอารถมาไถแล้ว
โอ้
ก็เลยว่าไปไปเอาลอตเตอรี่มาเอาลอตเตอรี่แล้วก็
สับเรือปล่อยของครับวันนี้
มึงคิดจังไหนคันมึง
มาเลย
เบียไปเลียดพี่น้องเลย
คิดว่าเห็นร่วมมันเห็นเลยมึงไม่ได้ดอกมันเหนียว
เว้ยกูเบิ่งหม้อให้บ่
เบิ่งมอยบ่
คิดจังได
สับเรือปล่อยของครับ
กูว่าบักเอ็มสิได้เงินมึงนะ
เดี๋ยวเขามาไถเราได้แล้วนะ
มาโก้บ้างอยู่ดอกเออเฮ็ดไปเถอะ
มื้อนี้เขาจะมาไถอยู่ สักขาเขามูเขา
ไอ้ดมมันมันสิจมหรอรถไถเจ้า
กูเห็นมันจมน้ำกันเลยเลยกู
มันเหนียว
เออ
จอดไว้นี่
กูจอดปลูกแม่งกันสิงไข่อยู่นี่ล่ะ
สองร้อยปลาเราไม่ดึงเลย
สับเรือว่าขึ้นมาเลย
บอ
เอาจอดปลูกพักไปนะครับ
แต่รถไถหน่อยกันยังสอ้งมือ
โอ ยมันเล่นยังของมันนี่เบิ่งล่ะพี่น้อง
สองคืนอยู่ดอกเว้ยแม่นบ่
รถไถหน่อยจอดทิ่มเลย
เออรถไถหน่อยจอดทิ้งกลางหน้ารถไถใหญ่ก็ยานผุนเละเกี่ยวเขาแล้วผุนเละ
พอได้ปะฝนตกแน่วะ
ได้
ไอ้ดม
ฮะ
ฝนตกแน่เนาะ ฝนตกนี่เรียบร้อยเลยครับเลย เหตุการณ์ครับ
ตกกับพยายาม
ต้องกระสร้างมันน่าจะของจอดไปปีนึงก็ได้จ้ะ
เออ
กูบ่บ่ได้เสียใจเลยนะบ่ได้ไปงานบุญมื้อนี้นะ
นั่นแหละ
อ่านกินไปแล้วนะ
งานบุญอยู่ไหนวะ
งานบุญอยู่ไสวะ
โอ้ยหูสิวนอนอยู่บ้านซื่อๆก็ดีหรอ
เฮามานี่เฮา นี่แหละเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดบุญแต่ว่าเฮาได้บุญหลายกว่า
นี่เอาได้บุญเอาซอยเนาะ
อืมเฮ็ดบุญกับสัปเหร่อ
ซอยสัปเหร่อเฮ็ดบุญกับสัปเหร่อครับเสียดมว่า
บาป
บาปสัปเหร่อบาป
มื้อแลงเรียนไผเอาเงินมันอีกมื้อแลง มีแต่ได้กับได้เลย
ไหนอันแนวถอดเดียว
โอ้
กูว่ามันบ่มีแนวสอด
เอาน็อตมาหันนี่แม่
มันบ่ลง
ก็ถืออยู่ว่าหัน
นี่นี่เอาโศกก้อนี่เลยนี่ นี่
ลูกได้ป่าวะ
ก็ก็
น้ำน้ำมะพร้าวมากินได้นี่อีมดมันเลี้ยงนี่
เออไปซื้อมาเลย เกี่ยวนึง
เอาเงินไปซื้อนี่จะแก้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกซื้อมาหกแก้วเด้อออกไปก่อนมาเก็บเงินอยู่นี่
เออออกแล้วก็เลี้ยวแล้ว
ฮะ น้ำมะพร้าวปานแหม ร้านคู่วงเดือนนั่น แมนเอาหกแก้วเด้อฉันจะของกินกันร่วมหกไปกินกับ
หา
นี่ครับมาเอาบุญสัปเหร่อครับ
เอาเงินก่อนเก็บกับอีหมด
ค่าดึงต่างหาก
อืม
อ้าวแต่ว่ามาเอาบุญเนาะ
ค่าเทเลอร์
ถ้าเทเลอร์
ค่าเทเลอร์ต่างหาก
เอฟ เจ็ดร้อย จักจักบาทก็สามพันเนี่ยเนาะ
เอากูหักลงกับขึ้นเท่าไหร่ล่ะ
เพิ่งเอาเท่าไหร่ปกติเนี่ยอ่ะให้รถให้เกียร์เนี่ย รถ
ที่จริงกะกันระยะนี้ก็เหยียบหางพันหาแล้ว
สองพัน เออ
เออ ค่ารถไถอีกพันหนึ่งเป็นสองพันหาครับ
ว่าเป็นยังไงขมปาก
อยู่บ่
เออผมคอได้นี่
อยู่บ่
เก็บเล็กไปขาย
ไล่ออกไป
อยู่บ่ไอ้
ท่วมพูน
ลอง
ไล่ออกไป
ตึงตึงโสตึงมั่งตึงมั่ง
ที่แรกว่ามันจะเลี้ยงไปมากที่จะได้เลี้ยงมันแหละพี่น้อง
ถ้าขึ้นได้นะรถข่อยนี่ว่าแห้งคักได้เลยถ้าขึ้นได้เลย
กูว่ากูสิจมคนนี่นะ
อยู่แย่ว่ะ
กระเบื้องอันรถรถมาดึงกับรถจมนะจิล่ะ
ถ้า ถ้าเอา กระชากให้สลิงขาดมันได้บ่วะ
ก็ก็ ก็เอาขั้นโฮมโยนลงมาเนี่ยกล่องโทรศัพท์ห่อนเหรอ รูด <laughs> ปะทะละลือดึงอยู่
มันรุดก็โตก็ได้บ่
มันจะเติม
โยนล็อกโยนล็อก
โดนหนอ
เอา กระดอกเป็นกระดอก
นี่แม่ดมยกขาขึ้นก่อน
นี่นะพ่อวิ่งอยู่ครับ
โอ๊ยล่อมล่อมสู้ชีวิตมากเลย
เกียร์ค่ายนักแล้วนี่เขาเลยเนี่ย แม่ดมเนี่ยนี่ เอาที่มาสอดที่นี่ เอาเอาเดี๋ยวก็โอ้ย ตัวครับเนาะ
เป็นแห้งเขาเห็น
โอ้
ว่ากันมันบ่ขึ้นดอก
เอ้ย ทางนี้สิไปก่อน โอ้ย เรียบร้อย แต่ว่าขั้นใหญ่ดึงขั้นหน่อยคืออยู่ อย่าแต่ขั้นมาดึงแล้วสิติด
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
ไปกลับบ้านเฮ้ยกลับบ้าน
อย่าทิ้งน้อง
กลับบ้านแล้วครับพี่ลง
โอ้
ไม่อยากลาด
กลับบ้านอาการคุณ
โอ้ยน่าเกลียดแรงเนาะ
คุณ
กลับมาก่อน
กลับบ้านอาลาดเรา
ตาย เป็นการ
ขี่รถกลับบ้านคุณ
เขียนรถกลับบ้านลาดนะครับ
กลับบ้านนี่
สัปเหร่อมึง
ตายแล้วสัปเหร่อ เสียดมขี่รถหนีกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
เอาพอกันไหม